เป็นคดีชุมนุม ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เป็นคดีที่เพนกวินเป็นผู้ถูกกล่าวหาเป็นจำเลยเพียงคนเดียวนะ วันนี้นัดตรวจพยานหลักฐาน เป็นคดีที่เขาถูกฟ้องคดีข้อหา112แล้วก็116ด้วย
ค่ะ
คนเดียววันนี้ เห็นศาลเบิกตัวมาแล้ว
อืม
วันนี้นัดตรวจพยานหลักฐาน
ค่ะวันนี้นัดตรวจพยานหลักฐานเรามีข้อกังวลหรือว่ามีอะไร สงสัยอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ห้องวันนี้เยอะเลย คืองี้คดีนี้เป็นคดีที่ไม่ได้ตรงกับวันที่มีวันที่8 เมษายน ที่เขาถอนทนายอะไรกันนะคดีวันนั้นผมไม่อยู่ แต่ว่าวันคดีนี้ก็ผมเป็นทนายอยู่คนเดียวเพราะมีจำเลยคนเดียว กังวลอะไรหรือเปล่าก็กังวลหลายเรื่องกังวลว่าราชทัณฑ์เขาจะไม่ให้ผมเข้าห้องพิจารณาหรือว่าไม่ให้พบปะกับเพนกวิน อันนี้ก็กังวลอยู่เพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่ต้องคุยกับเพนกวินเรื่อง สู้คดี คุณจะคิดแบบเดียวกับคดีนั้นหรือเปล่า จะถอนทนายความหรือเปล่า กังวลว่า คุณจะเนื่องจากเราไม่ได้พบปะกันเลย ก็อย่างที่สื่อมวลชนทราบอยู่นะว่า อันนี้ก็คงอาจจะแตกต่างจากที่ราชทัณฑ์เขาว่า ซึ่งข้อเท็จจริงที่เราทราบมาเนี่ยคือคุณสุริรัตน์แกได้เห็น จากที่มาศาล แล้วก็ได้ข่าวมาจากคนที่ไปเยี่ยมคือทนายความ เพราะว่าเราเคยขอต่อศาลให้เอาเพนกวินไปจองจำไว้ ที่สถานพยาบาลคือโรงพยาบาลที่เขามีความมั่นใจเพราะว่าเขาเคยรักษาอยู่ก็ไม่ให้ วันก่อนผมขอให้เอาหมอนายแพทย์ที่มีปริญญา รับรองจาก แพทยสภา ซึ่งเป็นบุคคลกลางมาตรวจร่างกายที่ห้องพิจารณาคดี ศาลก็ไม่ให้ ดังนั้นก็เลยเป็นเรื่องที่ถามว่ากังวลไหมก็กังวลเพราะว่านาทีต่อนาทีนะเราไม่รู้ว่า เด็กมันจะเป็นยังไง ส่วนผมเนี่ยรับผิดชอบเรื่องคดีก็พยายามจะคุยกับ ผู้เกี่ยวข้อง ว่าให้เพนกวินเขาได้ออกไปรักษาตัวคุณจะมีเงื่อนไขยังไงก็ได้เอาคนไปเฝ้าก็ได้นะ เพียงแต่เขาไม่สบายใจคือเขายังเชื่ออยู่เรื่องของการประทุษร้ายในเรือนจำ
ก็ยังยืนยันว่าจะอดอาหารอยู่
ตอนนี้ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร คือวันนี้ผมก็จะคุยกับเขาเพราะว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ เสนอผ่านผมมาให้คุยกับเพนกวินให้ระบุชื่อเขาก็ได้อะไรต่างๆเนี่ยนะ ผมก็จะบอกให้ เพียงแต่ทั้งหมดก็อยู่ที่ใจเขา แต่เขายืนยันล่าสุดที่เจอกันที่ห้องพิจารณาเขาก็ยืนยันนี่ว่า เขาไม่ได้อดอาหารเขาไม่ได้ทำร้ายใครเขาทำร้ายตัวเอง ดังนั้นสิ่งที่ ที่กระบวนการยุติธรรมทำร้ายเขาเนี่ย มันเป็นการไปทำร้ายคนอื่นด้วยเขาก็คิดถึงเพื่อนฝูงที่ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวทั้งปัจจุบันและในอนาคต
นี้ก็จะคุยกันหลายเรื่อง แล้วถ้ามีโอกาสก็จะคุยเรื่องการอดอาหารการดูเขาว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ เขาตัดสินใจยังไงหรือให้ข้อคิดหรือ พยายามจะทำทุกวิถีทางเนาะให้ดีที่สุด เพราะวันนี้เป็นโอกาสเดียวเพราะหลังจากวันนี้เรายังไม่แน่ใจว่ารู้สึกเพนกวินไม่น่าจะมีคิวขึ้นศาล ทางนี้เป็นวันนี้เป็นคิวคนเดียว ไอ้คดีม็อบเฟสก็เลยได้มีโอกาสไม่งั้นก็จะรอไปทีนึงถ้าพอคนอื่นๆก็ประมาณพฤษภาปลายพฤษภาเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันจะช้าเกินไป เราก็เลยวันนี้เป็นโอกาสว่าแบบ ก็เมื่อเช้าก็ยังลุ้นอยู่เลยนะว่าเอ๊ะตกลงมาไม่มา เพราะว่าทนายก็ยังแบบไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงจะเลื่อนไม่เลื่อนหรืออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายที่เราที่ได้เช็คมาล่าสุดนี่คือมา เพราะฉะนั้นเราก็เลยว่าจะพยายามหาโอกาสที่ได้พูดคุยถ้าวันนี้ไม่ถูกกีดกันจากเจ้าหน้าที่และราชทัณฑ์หรือตำรวจหรืออะไรเยอะแยะ ก็ขอเวลาค่ะขอเวลาได้มีโอกาสพูดคุยคุณอยากให้เราพูดคุยกับลูกแต่คุณต้องให้โอกาสเราด้วยเพราะเราไม่สามารถ ส่งกระแสจิตได้อะ แล้วต้องขอความเป็นส่วนตัวนิดนึงอะไรกับ ในการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะล่าสุดที่เราได้ใกล้ชิดกันหน่อยก็คือวันที่15 มีนา ตั้งแต่นั้นมาหลังจากนั้นก็จะว่าจะถูกกีดกันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนล่าสุดละวันที่เท่าไหร่อ่ะ8ใช่ไหมคะที่สุดท้ายที่หลายๆคนมาขึ้นอันนั้นยิ่งหนักก็คืออันนั้นไม่ได้เข้าเลยไม่ได้เข้าห้อง